สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้แม่จ๋ากำลังทำหมูปิ้ง หมักเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวปั้นแล้วก็ เอาลงเตาเลยอบ อาหารมื้อเที่ยงแม่จ๋ากำลังปั้น จะอบแล้วนะ เพราะว่าเมื่อกี้หมักไปแล้วแหละ เดี๋ยวกลัวไม่ทัน เป็นเนื้อหมูผสมเนื้อวัวนะคะ คุณผู้ชม ถ้าจะใช้แต่เนื้อวัวอย่างเดียวอ่ะ เขาก็จะแข็งเกินไปอะไรแบบนี้ แต่ว่าจะใช้เนื้อหมูอย่างเดียวแม่จ๋าก็ไม่ค่อยชอบอย่างนี้ไง ก็เลยได้เป็นหมูกับเนื้อผสมกันโค่ะ หมักใส่นมสดอะไรเรียบร้อย แล้วก็ตอนนี้ข้าวเหนียวหุงนะแม่จ๋าหุงเสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชมโอ้เกือบไหม้เอาลืมเลย พอพูดถึงเรื่องข้าวเหนียวลืมเลยอ่ะแม่จ๋าหุงข้าวเหนียวเสร็จแล้วนะ ตอนแรกว่าจะกินกับข้าวเหนียวนึ่ง ทีนี้ข้าวเหนียวนึ่งหมด หมักใส่นมสด ใส่นม ครีมนม แล้วก็พริกพริกไทยนิดนึง ผงปรุงรสซีอิ๊วขาว ซอส หอยนางรม อืม ประมาณนี้แหละ แล้วก็เราเราชอบรสชาติแบบไหนเราก็ปรุงเอาประมาณนี้ค่ะเชื่อว่าทุกคนก็ทำได้อยู่แล้วแม่จ๋าก็เลยไม่ได้ไม่ได้ทำให้ดูเมื่อกี้เนาะเพราะว่าแม่จ๋ารีบแม่จ๋าก็จะรีบรีบนิดนึงปั้นก็ไม่ค่อยสวยดอกเด้อคุณผู้ชม ก็เล็กบ้างก้อนใหญ่บ้างแม่จ๋ารีบ ตอนแรกเตรียมไม้มาแล้วนะว่าจะเสียบ ไม่เสียบหรอกรีบ ไม้เอาไว้ที่หลัง วันนี้ไม่มีเวลามานั่งเสียบ <laughs> คุณผู้ชม วันนี้รีบไม่มีเวลานั่งมานั่งเสียบใส่ไม้ปั้นวางปั้นวางแล้วก็อบเลยอะไรอย่างนี้ เออ มารอชิมด้วยกัน คุณผู้ชมถ้าเวลาหมักเนาะถ้าเกิดว่าเราไม่แน่ใจว่า เออ อร่อยหรือยังได้รสชาติที่เราชอบหรือยังอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถ พอหมักเสร็จแล้วเข้ากันดีแล้วเราก็เอาไปนิดนึงเอาไปใส่ไมโครเวฟก็ได้ ให้เขาสุกอ่ะ แล้วเราก็ชิมว่ารสชาติโอเคหรือยังอร่อยหรือยังอย่างนี้น่ะ เวลาเราอบอย่างนี้เราจะถ้ามันไม่อร่อยเราเพิ่มเติมอะไรไม่ได้แล้วนะ เพราะว่ามันเอาไปอบให้สุกแล้วอะเนาะดังนั้นก็คือนั่นแหละคุณผู้ชมอันนี้เละนี่เล็กไปแม่จ๋าก็เลยต้อง <coughs> ได้ที่แล้วก็เอาไปเวฟให้สุกเสร็จแล้วเราชิมได้รสชาติที่โอเคแล้วเราก็เอามาปั้น แล้วก็ย่างได้เลยป๋า
Yeah.
What happened?
I have to wait and go into doctor because we must charge.
Okay, and finish.
Yeah. I have it.
And then
I have it.
โอเค
I make for pizza already.
โอเค ป๊าป๊าไปคลินิกมาหมอบ้านอยู่ใกล้ๆนี้ อืม จะปั้นให้หมดหมดไหมนี่แม่จ๋าจะปั้นให้หมดเลย ป๊าป๊าไปคลินิกหมอบ้านมาไปไปทำไมไปขอไอ้นี่ ไปขอใบ เหมือนคล้ายๆไปขอใบรับรองแพทย์บ้านเราอะค่ะคุณผู้ชม ทำไมต้องไปขอเมื่อวานเนี่ยตอนเราออกไปข้างนอกคุณครูโทรมา ว่า วันนั้นเนาะที่ที่เด็กๆเขาไปเล่นสกีกันน่ะแล้วเราไม่ได้ให้อเล็กไปอ่ะ แล้วคุณครูก็เลยโทรมาบอกว่าบอสเขาไม่ยอม คือถ้าถ้าเด็กถ้าคือคนที่นี่นะเออเฉพาะเมืองนี้นะที่อื่นไม่น่าจะเป็นหรอก และก็คุณครูก็ไม่ชอบใจคุณครูบอสคนนี้เหมือนกันนะคือเหมือนเขาเป็นเจ้าของโรงเรียนเนาะคุณผู้ชมเขาก็บ่นเหมือนกันเขาก็ว่าไม่ชอบวิธีการแบบนี้ ถามว่าอยากให้น้องเล่นสกีไหมเล่นแต่คือเรายังไม่ให้พร้อมตอนนี้ไง น้องยังไม่สามารถที่จะ รับผิดชอบอะไรตัวเองได้พอที่จะขึ้นไปเล่นสกีเราเราไม่ไว้ใจอะเนาะเพราะว่าเวลาเขาเจ็บป่วยมาใครล่ะคุณครูเขาดูแลให้เหรอ ก็พ่อแม่นี่ไง <laughs> แล้วมันเป็นช่วงที่เขาต้องสอบเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็สอบอีกแล้วอะ แล้วถ้าเขาไม่สบายแล้วยังไงแล้วเขาก็ต้องไปอย่างงี้ไงอืม เราก็เลยไม่ให้ไปไม่ใช่แต่เราไม่ให้ลูกไปนะคนอื่นเขาก็ไม่ไปเหมือนกันคุณผู้ชม แต่ว่าเวลาที่วันหยุดหรืออะไรใดๆเราก็พาลูกไปเล่นนะคุณผู้ชมเขาก็พาเด็กๆไปเล่น เด็กสอง สามขวบบางทีเขาให้หัดแล้วหัดจับหัดอะไรนู่นนี่นั่นเขาก็ไปกันแล้ว แต่เนื่องจากว่าเหมือน คุณครูก็คุยกันว่าเหมือน เขามีอะไรใดๆกับสกีอะไรเนี่ยบอสเจ้าของโรงเรียนเนี่ยนะเออเขาก็เลยไม่ค่อยพอใจไม่ต้องมาบังคับหรอกคือยังไง เราเป็นเมืองหิมะเมืองสกีอ่ะคุณผู้ชม เราก็ต้องให้ลูกหลานของเราไปเล่นสกีเล่นกีฬาที่คือมันเป็นเมืองน้ำแข็งอะเนาะเราก็ต้องให้เขาไปเล่นอยู่แล้วล่ะเออแต่เพียงว่าตอนนี้มันไม่ใช่ แต่พอวันหยุดวันอะไรเราก็พาเขาไปไปเล่นไปสัมผัสอยู่ว่าเป็นอะไรยังไงอย่างนี้น่ะทีนี้คุณครูก็บอกว่า ก็ไม่ใช่มีแต่น้องอเล็กที่ไม่ไปนะคนอื่นเขาไม่ไปก็เยอะ แต่ก็คือครูก็จะมาแจ้งว่า เอ่อ คุณก็ก็ก็คือให้ผู้ปกครองอะไปขอใบรับรองแพทย์ว่าน้องป่วยน้องไม่สบาย แล้วก็เอาไปยืนยันกับทางโรงเรียนว่า น้องไม่สบายวันนั้นไปไม่ได้เออแล้วก็ป๊าป๊าก็เลยไปขอเมื่อเช้าตอนไปส่งน้องอเล็กคลินิกหมอบ้านยังไม่เปิดแล้วเมื่อกี้แกก็เลยออกไปแล้วแล้วก็ไปขอเขาแหละใบรับรองแพทย์ว่าน้องไม่สบายก็เลยไปเล่นกีฬาไม่ได้เออแล้วก็มีเพื่อนคนอื่นๆไม่ไปเหมือนกันนะคุณผู้ชมแม่จ๋าจะทำแจ่ว อันนี้พริกป่น ผสมใบมะกรูดมาแล้วอ่ะ ป่นผสมใบมะกรูด <laughs> พริกเผ็ดมากเลยนะเนี่ย ผงปรุงรสนิดนึง น้ำจิ้มแจ่ววันนี้จะใส่ข้าวคั่วด้วยทำแจ่วกินกับข้าวเหนียวหุงแล้วก็กินกับหมูย่างนมสดน่ะ ใส่กระเทียมสักสอง ตอนนี้ไม่มีแดดเลยนะหนาวข้างนอกหนาวมาก ไว้อะไรเนี่ย <laughs> ผงปรุงรสนิดนึงเมื่อกี้แล้วก็แม่จ๋าจะใส่น้ำตาลนิดนึง นิดเดียวประมาณครึ่งช้อนชาแม่จ๋าใส่ซีอิ๊วขาวแทนน้ำปลาแค่นี้นะเติมน้ำนิดนึงแค่นี้เอง ระวังซีอิ๊วขาวอย่าใส่เยอะเดี๋ยวเค็ม เสร็จแล้วแม่จ๋าก็จะใส่อันนี้ น้ำมะขาม น้ำมะขามแล้วก็บวกน้ำมะนาวนะเขาจะได้เปรี้ยวอมหวานอร่อย นี่อันนี้เสร็จแล้วนะคุณผู้ชมแม่จ๋าจะไปเก็บผักชีมาใส่เด้อรอแต่ผักชีแค่นั้นอันนี้เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเติมข้าวคั่วนี่ข้าวเหนียวสุกแล้วนะคุณผู้ชมข้าวเหนียวหุง กินกับน้ำจิ้มแจ่วนี่แหละ แต่ว่าอันที่เราต้องคว่ำไว้ยังไงเพราะว่านี่เห็นไหม เดี๋ยวอันนี้เขาก็จะร่อนออกจากหม้อนะ เราต้องคว่ำไว้ แล้วเสร็จแล้วเราก็คว่ำกลับขึ้นมานั่นแหละ แค่นี้ค่ะ มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวหาให้เขาก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมด้วย นี่
Ui, schaut Feuerwerk.
นี่ข้าวเหนียวหุงแม่จ๋านะ
dreißigster Dezember, du musst richtig.
น่ากินมากเลยเรา
Du musst richtig, Papa.
เราใช้มือปั้นก็ได้นะมันไม่
dreißigster.
ติดมือเพราะว่าแม่จ๋าหุงแล้วก็หยด
vierundzwanzig Uhr?
Steht's da oben?
น้ำมันใส่เมื่อกี้
Mama, neunzehn Uhr?
น่ากินมากเลยคุณผู้ชม
zwanzig Uhr.
เอาให้มา
Na,
Mama, zweiundzwanzig Uhr.
กินก่อนนะ
Herr ชิมก่อน
อ๋ออยู่ชิมก่อนชิมเลย ระวังร้อนนะอย่าใกล้เตา ฉ่ำไหมเออพอเราไม่ต้องแรงลองใส่ตะแกรงเขาก็จะได้ไม่แห้งมากก็ฉ่ำน้ำซอสที่หยดลงมาเขาก็จะแช่อยู่ในนั้นแหละก็ โอเคอยู่โอเคคนรอกินอยู่ หนูหนูน้อยหนูน้อยรอกินอยู่ป๊าป๊าเอาแจ่วไหม Spicy sauce อันนี้ข้าวเหนียวนะ ข้าวคั่ว แค่นี้แหละไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวมันอืดป๊าป๊าจิ้มก่อนมันเผ็ดมากเลยพริกบ้านเราอะ ระวังนะระวังเผ็ดนะให้เขากินไปก่อนเพราะว่าแม่จ๋าต้องทำลวกผักก่อนหนูอร่อยไหมลูก
Ja.
อร่อยไหมป๊า
Hallo, sehr.
แซ่บอร่อยมาก
Mama.
มาแล้วทุกคนไปเก็บในแปลงไม่ได้เพราะว่าฝนตก แม่จ๋าก็เลยไปเก็บในกระถางมาได้นิดนึงอ่ะเบี้ยผักชีต้นผักชีน้อยๆใส่พอได้แก้ขัดเนาะอย่างน้อยก็มีกลิ่นหอมให้เราอยู่เนาะคุณผู้ชมปลอดสารออร์แกนิกของจริงอยู่นะ ไปเพิ่มแจ่วให้ป๊าป๊าก่อน ป๊าป๊าบอกว่าโอ้ยฉันเผ็ดมากเลยใช่พริกนี้เผ็ดจริงๆ เสร็จแล้วเราก็จะทำลวกผักต้มผักกับแจ่วเด้อคุณผู้ชม